เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้อยู่กับนะ monster 5ดาวตัวใหม่นะครับลอร์ดโดเกบีธาตุลมนะ หรือว่าบยองชอนนั่นเองนะครับ โอ้โห ชื่อเกาหลีเรียกยากมากนะก็ขอเรียกเป็นหลอดลมแล้วกันนะครับ แปลกๆนั่นเพื่อนนะหลอดลมนะหลอดลมแล้วกันนะสำหรับหลอดโดเกบีธาตุลมนะครับ ตัวนี้เป็นสาย HP นะครับผมเมื่อปลุกมาแล้วเนี่ยนะครับ จะได้ความต้านทานมา 25% นะครับ ซึ่ง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ skill เลยนะไอสิ่งที่ปลุกมาได้ความต้านทานมานะถือว่า ไม่ได้ตรงสายเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาบอกว่าตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น monster 3ธาตุหลักนะนะหลังจากที่หลายคนอ่าน skill นะครับเขายกให้ ธาตุแสงอันดับ1นะครับธาตุลมอันดับ2ธาตุน้ำอันดับ3นะครับไฟอันดับ4จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วก็เปรียบเทียบเนาะเดี๋ยวผมพยายามจะหาเหลือธาตุไฟ1ตัวนะใครมีนะครับธาตุไฟที่อัพ skill แล้วนะยังไงผมขอยืมมารีวิวหน่อยนะครับเผื่อให้เพื่อนๆตัดสินใจเองนะว่า ธาตุไหนที่เหมาะกับ ID เราธาตุไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราเปิดขึ้นมาได้เนี่ยนะครับแล้วเราจะเลือกตัวไหนนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับ เป็นสาย HP นะครับ base HP นะเลเวล40 12,840 นะครับถือว่าเยอะมากนะครับ Attack 714 Defense 571 แล้วก็ Speed 96 ครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่าเนาะแล้วก็คุณอ้อนนะครับใจดีมากอัพ skill มาให้เต็มเลยนะครับผม skill ที่1นะครับเป็นการโจมตีที่รุนแรงนะตาม HP ของตนนะครับยิ่ง HP เยอะก็ยิ่งตีแรง แล้วก็มีโอกาสอีก 30% นะครับที่ทำให้ติดมึนงงหรือว่า stun นะครับ ทุกธาตุนะยกเว้นธาตุน้ำนะครับจะเป็น stun หมดเลยธาตุน้ำธาตุเดียวนะจะเป็นแช่แข็งนะครับ อัพ skill เต็ม damage เพิ่มขึ้นยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงขึ้นแล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังนะครับบวกเข้าไปอีก 20% ทำให้ skill เนี้ยมีโอกาส 50% นะเรียกว่านะครับตี2ครั้งเนี่ยน่าจะการันตีติด stun 1ครั้งนะเพราะว่ามัน 50% เนาะแต่ว่านะครับติดหรือไม่ติดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความแม่นยำของเราแล้วก็ rate ฝั่งตรงข้ามนะครับก็ นะฮะเพิ่มเติมประมาณนั้น skill ที่2นะครับอันนี้เป็น skill ที่แปลกตาแล้วก็ แปลกใหม่ ไม่เหมือนธาตุมืดและธาตุน้ำที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะตัวนี้ skill แจ่มมากนะครับ ตัวนี้เป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับอันนี้เป็นท่าตีหมู่นะเจอ3ตัวก็ตี3ตัวเจอ6ตัวก็ตี6ตัว ไม่ดิมันมี6ตัวไหมไม่ดิมันเยอะสุด4ตัวถูกไหมนะมันเจอ4ตัวมันก็ตี4ตัวนะแล้วก็นะครับตี2ครั้งด้วยทุกคนนะครับการโจมตีก็จะแรงตาม HP สูงสุดของตนนะครับแต่ละครั้งมีโอกาสอีก 30% ที่จะขโมยเอฟเฟกต์นะครับเสริมพลังนะเรียกว่าเป็นการขโมยมาเนาะ ก็ถ้าฝั่งตรงข้ามมีวิวไปตีก็ขโมยมานะครับหรือมี buff ดาบไปตีก็ขโมยมานะครับจากนั้นก็จะฟื้น HP ของพรรคพวกนะครับฟื้น HP หรือว่า heal ให้เพื่อนด้วยนะทีละ 10% นะครับและการฟื้น HP ของตนนะตามจำนวนเอฟเฟกต์เสริมพลังที่ขโมยมานะครับยิ่งแต่มันขโมยได้อันเดียวถูกไหมนะครับนอกจากฝั่งตรงข้ามมันจะมี buff คนละชนิดอะ มันถึงจะฟื้นเยอะนะเงื่อนไขก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ที่รู้ๆคือ มันตีหมู่นะครับ แล้วก็ตี 2 ครั้งด้วย ตีแรงตาม HP แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะ อัพเต็มนะครับเอฟเฟกต์ลดพลังบวกเข้าไป 20 เนาะ ก็เท่ากับว่ามีโอกาส 50% ที่จะขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับ แล้วก็ cooldown เหลือแค่ 3 turn เท่านั้นนะครับ อ่ะ ไปดู skill highlight กันบ้างครับ ตัวนี้มีน้ำเต้าแต่ไม่ใช่น้ำเต้านะครับ skill ultimate หรือ skill ติดตัวนะครับ เมื่อตนโจมตีศัตรูจะติดคริเสมอนะครับ นี่แหละ ความเท่ความโกงมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็คือเมื่อติดคริเมื่อตีจะติดคริเสมอเนาะ นอกจากนี้ HP ของตนดีเท่าไหร่นะครับ ความเสียหายที่ได้รับจะน้อยลงนะ ก็คือยิ่งเลือดเราเยอะนะครับ เราโดนเอฟเฟกต์โดน damage มันจะเบาลงนะทุกคนนะอันนี้ก็เป็น skill ติดตัวนะครับ ซึ่งพอที่มันเป็นแบบว่าตีแล้วคริเสมอ คุณนึกถึงอะไรรู้ไหมแมวลมครับ แมวลมไม่ต้องทำคริทำ cri damage สูงๆเลย แต่ว่าแมวลมอ่ะเราทำเป็น attack ถูกไหมตัวนี้จะทำเป็นสาย HP เนาะ แล้วก็ lead นะครับ เพิ่ม HP ให้กับ monster ธาตุลม 50%อันนี้ถือว่าเป็น lead ที่เยอะที่สุดแล้วนะ เวลาเพิ่ม HP นะครับ แต่ละตัวเนี่ยแต่ละธาตุเนี่ยนะก็จะเพิ่ม HP เฉพาะธาตุเนาะ รู้สึกว่า HP ธาตุเนี่ย 50%คือเยอะที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีเกินไปกว่านี้แล้วนั้นด้วยนะ ฉะนั้นตัวเองตีแรงตาม HP ตีติดคริแน่นอนนะครับ rune นะครับ ก็จะถ้าเป็น rune ที่แรงที่สุดนะครับ เมื่อตีตามเลือดแล้วนะครับ ตีติดคริแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ cri damage เยอะๆ cri rate ไม่ต้องแล้วก็เลือดนะครับ แล้วก็มี speed ประมาณนึงเนาะในการออกนะครับ rune ที่ใส่นะครับ ผมก็เลยเลือกเป็น rune โทสะนะครับ เพราะว่าพอเวลาทำ stat มาแล้วเนี่ย stat มันสวยกว่า extra turn นะครับ extra turn ก็คือข้อดีได้ turn เพิ่มเนาะแต่ว่าเนี้ยนะครับ เราไม่ต้องการเน้น turn เพิ่มเท่าไหร่ เราเน้นแรงๆไปเลยตีแรงตามเลือดไปเลยนะครับ ก็เลยใส่เป็นโทสะ เพราะว่าโทสะเนี่ยได้ cri damage เพิ่มอีก 40%นะครับ แล้วก็ผมใส่เป็นเซตแม่นนะ แม่นยำนะ rune สมาธินะครับ เพราะว่ามันจะได้แม่นจาก skill 1 skill 2ด้วยนะครับอีก 20%เนาะนะครับ rune ก็ประมาณนี้นะ มี speed ประมาณนึง ถ้าไม่มี speed เลยนะครับ มันจะไม่ได้ตีใคร <laughs> นะฮะ มันจะไม่ได้ตีใครเนื่องจากตีไม่ทันนั่นเองเนาะนะครับ หรือมีวิธีหนึ่งถ้า speed ต่ำๆนะ เลือด4-5 หมื่นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องใช้ตัวยน turn อย่างเช่นการูด้าหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็ artifact นะครับ artifact ใส่ไปเลย ตีแรงตามเลือดนะครับ ตีแรงตาม HP skill 1 skill 2แม่นนะ ได้เลยนะครับ แล้วก็ damage บวก skill 2ก็ได้นะนะ cri damage บวก skill 2ก็ได้นะครับ อันนี้ artifact อาจจะยังไม่ตรงเท่าไหร่เนาะนะครับ ทำออกมาแล้วเลือดบวกหลัง 30,000 speed 120 นะ cri damage 214 มีแม่นด้วยนะครับ ก็ถือว่า stat ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวการใช้งานนะครับ ผมจะไปลองให้เพื่อนๆดูในไหนก่อนดี ใน นี่แล้วกันครับป่าเอเดนเนาะนะฮะป่าเอเดนแบบ hell ไปเลยนะ ไปลองดูว่านะครับ คนเดียวเนี่ยโซโล่ไหวหรือเปล่านะ เหมือนกับธาตุน้ำที่ไปโซโล่ไฟมอนหรือเปล่านะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันคลิอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูความแรงกันทุกคนนะครับ ยิ่งได้ lead HP ไปด้วย นี่นะ ตีเทียวตายเลยตัวนี้แล้วก็พี่เห็นไหมฮะโอ้โหแต่ว่านะครับ แต่ว่า รู้สึกว่านะครับนี่ผมก็ทำเลือดมาขนาดนี้นะเนี่ย <laughs> แล้วเป็นสาย cri dam ด้วยนะทุกคนนะนะครับไม่ตายว่ะ skill นี้อันนี้ตายนะครับแต่เมื่อกี้ไม่ตายนะงงเหมือนกันนะฮะนี่เลือดเยอะขนาดนี้แล้ว cri dam เยอะขนาดนี้อีกนะ อันนี้ก็ถือว่า rune ค่อนข้างสวยแล้วนะเพื่อนๆนะ
ไปดูจะทำอะไรคะไว้คือ
ID ผมไม่รู้นะว่าถ้าเป็น ID ผมเองเนี่ย rune มันจะแน่นขนาดนี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าทำเป็นสาย HP cri dam ขนาดนี้ อ่ะนะการฟาร์มก็ประมาณนี้ครับไม่เหมาะการฟาร์มนะแต่ว่ามาฟาร์มให้ดูนะว่าฟาร์มได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปลอง damage อีกที่หนึ่งให้ดูนะครับโอ้โหแพ็คดิ้งขึ้นมาด้วย อีกที่หนึ่งก็เป็นหอเนาะเดี๋ยวผมขอลองหอ normal แล้วกันนะหอ normal แล้วกันเนาะชั้น99นะครับ99ไม่ได้ดิอุ้ยกดผิดเอาใหม่ขออภัย <laughs> มือไวไปหน่อยครับทุกคน99มันมี DK ลมไม่ใช่อะไรหรอกนะเดี๋ยวผมไปลอง98ให้ดูแล้วกันนะครับ98ก็มีแส้ไฟอีกนะ97ละมีธาตุน้ำไหมอ่ะตัวนี้ก็ได้นะครับไป เดี๋ยวไปลองให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปดู damage กันนะครับว่า damage เนี่ยมัน จะเท่าไหร่กันเชียวนะทุกคนนะเดี๋ยวผมขอลองนะครับเป็นตัวนี้แล้วก็
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
สลัดน้ำนะทุกคนนะเดี๋ยวหาสลัดน้ำคุณอ้อนก่อน
เออ ไป
สลัดน้ำเนาะเดี๋ยวเราสลัดน้ำไปกลางนะครับแล้วก็
ฮะ
หลอดโดเกบีลมนะไล่ทุบเลยนะครับไปมาถึงนะครับผมโอเค AI กลางให้แล้วครับ อ่ะตัวไหนก็ไม่ติดบ้างเนาะนะอ่ะดู damage ครับผม damage ในหอเป็นไงบ้างครับ มาแล้วทุกคนโอ้โห ก็ถือว่าแรงนะแต่ไม่ตาย <laughs> แรงแต่ไม่ตายนะครับ เนี่ยนะครับถ้าลมมันจะประมาณนี้ทุกคนไปเดี๋ยวไปลองใน arena แล้วกันตัวนี้ต้องบอกนะว่า
โดมัน
พอ damage มันเป็นประมาณนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันอาจจะทุบตัวใน Siege War ไม่ตายด้วยซ้ำเนาะอาจจะตีใน Siege ไม่ตายนะแล้วก็ World Arena น่าจะเล่นยากอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู World Arena ด้วยมีใครไปเล่นหรือเปล่านะแต่ว่าไอเดียของคุณอ้อนนี่ผมไม่ได้ทำไว้เล่น World Arena นะ ผมรู้สึกว่ามันเล่นยากเพื่อนๆนะมันเล่นค่อนข้างยากนะเดี๋ยวมาลองบ้านนี้แล้วกันเนาะ ใช้เป็น lead HP นะครับแล้วก็มีตัวแช่แข็งเดี๋ยวจะได้แช่หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะ
นี่เหรอ
มาถึงนะครับฝั่งตรงข้ามเอาก่อนนะทุกคน
ทำอะไร
ฝั่งตรงข้ามมาก่อนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราล้างได้ฮะเดี๋ยวเราล้างโอ้โหแล้ว stun ไปแล้วด้วยนะครับมาล้างไปก่อนแล้วกันเนาะ นะครับนี่คือข้อดีของโพลลมนะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะมังกรลมจะโดน damage เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเลือด 30,000 cri dam 200 กว่านะครับ ปากเขาให้เป็นไงครับโอ้โห แอบจริงๆนะรู้สึกว่าอ่าน skill นะครับมันแลเก่งจัดเลยหรือว่าผมทำ rune ไม่ดีทุกคน หรือผมทำ rune ไม่ดี <laughs> ทำไมมันแรงได้แค่นี้ไง ทำไมมันแรงได้แค่นี้เองหรือว่าเราต้องทำ rune ที่มันแน่นกว่านี้ครับ อันนี้ก็วัดกันเลยเนาะฝั่งตรงข้ามกับฝั่งเรานะครับ ถ้าไปตีตัวแล้วเยอะเนี่ยอาจจะไม่ตายนะเพื่อนๆนะโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามแม่งเร็วกว่าเราครับโอ้โหเรียบร้อยครับแตกครับผมอย่างนี้ เรียบร้อยเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวทำไมฝั่งตรงข้ามมันเร็วจัดเลยอะ จริงๆเราตีเขาแตกได้นะถ้าเกิดเราใช้ lead speed นะครับ อันนี้ก็เร็วนะไม่ไหวนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้บ้านหนึ่งทองทำไมมันกันบ้านกันโหดอะไรขนาดนี้ครับ ใครที่จะตีบ้านหนึ่งทองนี่ต้องคิดดีๆเลยนะโอ้โหเจอบ้านแบบแต่ละตัวนะครับ
ทำอะไร
มีแต่เร็วๆถึกๆ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอหาบ้านตีสักหลังแล้วกัน หายากก็ตีบ้านตัวเองนี่แหละครับผม <laughs> หายากก็ตีบ้านตัวเองนี่แหละอ่ะนะครับเดี๋ยวไปลองทีมป้องกันก่อนเอาออกก่อนนะ
นั่งลงเล่นเกม
เอาออกแล้วก็เดี๋ยวใส่เป็น lead อันนี้แล้วกันเนาะนะครับ
พุ่งชน
ไปครับไปลอง test damage นิดนึง
หาอะไร
นะครับผมลบไปก่อนนะแล้วก็ buff ดาบนะครับ
ผมจะคูณสองเลย
ซึ่ง ผมว่านกแก้วลมยังแรงกว่าอีกนะ <laughs> เอาจริงๆอันนี้คือไม่ได้อะไรนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆลองดู skill แล้วลองดูการทำ damage เห็นไหม เนี่ยนะครับ skill ก็ up แล้วด้วยนะ <laughs> นะฮะ เพื่อนๆรู้สึกไงบ้างผมว่านกแก้วลมแรงกว่านี้อีกนะเป็นสาย HP ด้วยแต่ว่าตีแรงตาม attack นะครับไปเดี๋ยวไปดูใน World Arena กันบ้างนะทุกคนนะ คุณออนมีไหมคุณออนน่าจะไม่ได้เล่นเนาะแล้วก็นะครับเดี๋ยวเลือกเป็นจาก monster นะ จาก monster นะครับเดี๋ยวลองดูเป็นแนวทางกันเพื่อนๆนะครับมีไหมมีคนเอามาเล่นไหม หนึ่งแดงอ่ะหนึ่งแดงนะครับ แต่ว่าเขาเจอริวไฟจะสู้ได้ไหมเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันเนาะนะครับใน World Arena
ที่อยากได้แต่ว่าไม่ได้
ถ้าเป็น World Arena นะครับ rune ที่ทำเนี่ยก็จะเป็น speed นะน่าจะเป็น speed นะครับแล้วก็เป็น EX นะ rune อาจจะไม่ใช่โทสะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูแนวทางแล้วกัน ดูว่าดาวแดงเขาเล่นกันยังไงนะครับอ่ะโหแล้วเขาไม่กลัวด้วยเขาไม่กลัวริวด้วยทุกคน เฮ้ยนายไม่ธรรมดานะนายไม่กลัวริวเลยเหรอเนี่ยสาดไปแล้วครับ ลบ buff ด้วยนะริวต่อยหน้าแหกครับผม ริวน้ำปั่นเข้าไปทีนึงมาลมกลางเกาะครับผมแล้วยังไงครับจังหวะนี้ฮะ เหมือนใส่เป็น stun เพื่อนๆเหมือนเขาใส่ stun เอามาป่วนนะ เฮ้ยเอาเรื่องนะครับแล้วริวไฟล่ะ <laughs> แล้วริวไฟล่ะ สรุปโดนริวไฟต่อยตายหมดนะครับ
ถ้าคุณกดไลค์ผมจะ คุณไลค์ก่อนนะ
เดี๋ยวดู skill ตี stun ไหมนี่อุ้ย stun อยู่นะ stun อยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นในส่วนของ PVP เนี่ยนะครับเป็น World Arena เนี่ยนะใส่ stun ก็ได้นะ stun ก็แจมอยู่เหมือนกันนะ
อ้าว
นี่แต่ว่าไม่ stun นะครับอุ้ยแต่ว่า ริวไม่สวนนะเพื่อนๆโอ้โหแต่วางระเบิดไม่ติดครับชิบหายการช่างแล้ว <laughs> วางระเบิดไม่ติด
อะไรอ่ะ
นี่โอ้โหตีแรงครับทุกคนตีแรงแล้วไม่สวนด้วยนะเฮ้ย เกินคาดครับผมใช้ใน World Arena ได้ด้วยนะโอ้โหตีตายด้วย เฮ้ยทำเป็นเล่นไปครับนี่มันใช้ได้เลยนะเนี่ย ส่วนอันนี้เนาะ อันนี้เขา อ่ะเดี๋ยวไปลองดูคนนี้บ้าง ว่าท่านลมมันเก่งจริงหรือเปล่านะฮะ
ก็ โอ้โห ลูกกระสุนและส่วนสูงอะไร
นะครับหยิบมาด้วยนี่เป็นไงล่ะครับเขาน่าจะแบนพวกดีเคมืดหรือตัวอื่นมากกว่านะไม่น่าแบนธาตุลมนะเราน่าจะได้ดูนะเกมนี้นะครับเจอหลีต้านด้วยกับแม่นนะ ต้านกับแม่นใครจะเอาไปครับผมเรียบร้อยนกแก้วกลางไปก่อนครับฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเตรียมลบเลยนะเนี่ย
ขึ้น
นี่ครับผมแล้วก็ตีไปอีกทีนึงฮะ
ลงเลย
ลบไหมต้องลบแล้วแหละนะครับ
ไม่ลง
ลบมาก็สวนเนาะ
โดน
นี่ครับตีไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ใส่คนนี้ใส่ EX นะคนแรกใส่สตันนะครับ
ลง
ลองดูเป็นแนวทางได้ทุกคนนะครับลองดูเป็นแนวทางได้
ไม่ลงเลยไปไหน
โอ้ยโคตรแรงเลย ตีเกาะแตกแล้วตีทิ้งนะฮะแรงจัดเลยนะครับ
ก็อย่าไปไหนอย่าไปไหนนะคะเดี๋ยวก่อน
นี่ตีสตันอุ้ย ปวนดีนะเพื่อนๆเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ
ก็
คือข้อได้เปรียบคือตัวมันถึกอะนะครับแล้ว มันเล่นกับดีเคมืดรู้สึก skill มันดูดีมากเลยมาแล้วครับผมทุบไปแล้วครับ
วาเหรอ
ไม่ติด stun นะจังหวะนี้นะครับเขาไม่เล่นตีหมู่นะเพราะว่ากลัวไอ้นี่เขากลัวเอาน้ำขึ้นมาฮิวนะผมว่านะฮะแต่ว่าชนะไปนะครับ อันนี้เล่นทีมไวอันนี้เล่นทีม speed นะ เดี๋ยวดูว่าคนนี้นะครับเขาจะเล่นประมาณไหน
โอเค
หยิบหอรัดแสงมาก่อนเลยนะครับตัวโกงประจำ meta นะ โดนเนื้อไปก็ใช่ว่าจะยังไม่เก่งก็ยังเก่งอยู่นะครับนี่แล้วก็ หาปี้ลมนะฝั่งตรงข้ามบอกขอเอาก่อนได้ไหมนะครับ แบนไปแล้วอีก3-3นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไฟเยอะเหลือเกินไฟทั้ง2ตัวนะครับโอ้โห buff speed มาขนาดนี้ครับผมแล้วก็ เพี้ยเข้าไปให้โอ้เกือบตายครับท่านผู้ชมโอ้ยตีลบ buff ตีขโมย buff ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ stun เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยนะครับคนนี้ ทำ rune ออกมาค่อนข้างแจ่มเลยทุกคนนะครับเอามาตีลบ buff ด้วยอ่ะเป็นไงล่ะไม่ใช่ลบนะขโมย buff นะครับ แต่ว่ามันติดไอ้นี่แหละมันติดเสือเพื่อนๆนะฮะ
ใครเรา
เสือไฟไล่แทงหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลำบากเลย มีออไฟต่างหากนะฮะ
เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่เหรอ
นี่ก็แตกไปแล้วยังไงครับจังหวะนี้ฮะ
ไปที่อื่น
ตี stun ไหมโอ้โหไม่ตันนะครับโอกาสมัน 50% นะอย่างที่บอกนะครับ ถึงริวน้ำจะไม่มีต้านก็เถอะนะครับนี่เรียบร้อยครับแล้วยังไงครับจังหวะนี้ โอ้โหเพื่อนๆไม่ไหวนะคนนี้แพ้นะเพราะมันติดธาตุไฟ2ตัวนะครับ
มันจะมาทำไม
เจอดาวแดงเหมือนกันไงนะสูสีสูสีนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูสักบ้านแล้วกันเนาะเอาบ้านไหนดีเพื่อนๆบ้านนี้แล้วกันนะบ้านนี้แล้วกันนะครับดาวแดงเขาเล่นกัน
คิดว่าจะยิง
ดาวแดงก็เล่นมอนใหม่เหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนๆลองดูแล้วลองตัดสินใจเองนะครับว่าเราเปิดได้ไหมเนี่ยเราจะเลือกไหมนะครับถ้าเกิดว่ามีอีกตัวที่ให้เลือกเนาะหรือว่าปั้นมาแล้วเนี่ยนะครับจะใส่รูนแบบไหนดีเป็น EX เป็นสตันนะครับ
ผมไม่ทันหรอก
เนาะ นี่ buff มาแล้วครับผมแล้วก็กลางด้วยครับ เอาอย่างนี้ยังไงฮะตี stun ไปก่อนหรือเปล่าไม่ stun นะครับแต่ว่าเจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย เวลาพวกมอนตีแรงตามเลือดนะเพื่อนๆนะอาจจะไม่ต้อง buff ดาบก็ได้นะขอแค่เกราะแตกก็แรงแล้วนะครับ เพราะว่า buff ดาบเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นอกจากเลือดนะครับ มันมี buff อันไหนที่เป็นโล่เลือดไหม <laughs> แบบว่า buff แล้วแบบจะตีแรงตามเลือดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ ตีหมูไหม นี่ครับผมเรียบร้อยตายไปแล้วนะครับเฮ้ยใช้ได้อยู่ ถ้าลมไม่แย่ทุกคน ค่อนข้างถึกนะแล้วก็ damage แรงนะครับ skill ค่อนข้างป่วนอยู่เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่าเขาสามารถตีแล้วขโมย buff ได้นะครับ เวลามี buff หนึ่งอะไรเงี้ยขโมยได้เลยนะ ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างถึกค่อนข้างแรง แต่ว่าผมชอบมอนฝั่งนี้มากเลยนะครับนกแก้วน้ำหอรัดแสงนะมัน buff เยอะเหลือเกิน นี่เห็นไหมตีเข้าไปครับโอ้โหฝั่งตรงข้าม ยังไงครับ ยังไงครับจังหวะนี้ฮิวคืนมานะครับผม ดีเคมืดก็ดีเคมืดตีไม่เข้าครับผมมันมีติดคริอยู่นะ ผมชอบดิหอรัดแสงก็อยากได้เขาบ้างเนี่ย <laughs> อยากได้มาเล่นบ้างเนี่ยนะครับ โอ้ยหลับอีกต่างหากแล้วเอ็กต่างหากครับผม ตีหมูไหมตีไปเลยนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมดีเคมืดตายไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเก่งนะ สำหรับธาตุลมนะครับถือว่าเก่งอยู่ไม่แย่ไม่แย่ทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะมาเล่นทีมสารใน arena เนี่ยนะครับอาจจะไม่เหมาะนะครับอาจจะเล่นประมาณเนี้ย อาจจะเล่นทีมเนี่ยนะประมาณว่า RTA เป็นฮอรัสแสงเป็นอะไรพวกเนี้ย นะครับ เนี่ยก็คือเน้นตีเรื่อยๆเพราะมันตีแรงตามเลือดถูกไหมแถม skill 1 stun นะครับ skill 2ขโมย buff ได้เนาะแล้วก็ ตีแรงด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับธาตุลมนะครับ สำหรับใครที่จะลองไปเล่นนะทุกคนนะก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับว่าชอบหรือเปล่าแล้วจะปั้นหรือเปล่านะครับ สำหรับหลอดโดเกบีธาตุลมเนาะหรือว่าบยองชอนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณคุณอ้อนด้วยนะ เหลือธาตุไฟกับธาตุแสงนะครับใครที่มี monster นะยังไงก็นะครับสามารถทักมาให้ผมยืมมารีวิวแบบนี้ได้นะครับก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้แล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม